มาใหม่มาสดมาเก่ามาค้างหรือมายังไงก็แล้วแต่นะจ๊ะลูกจ๋าดูแล้วก็กดสับตะไคร้ให้กูด้วยกดติดตามให้กูด้วยนิดนึงนะจ๊ะรับชมเพื่อความบันเทิงไม่ต้องเล่นตามนะลูกเล่นมีได้มีเสียมีความเสี่ยงมีทุกสิ่งยกเว้นอนาคตค่ะเพราะฉะนั้นแม่เตือนแล้วฟังแม่บ้างนะคะกูเป็นคนชั่วกูเป็นคนเลวจบนะลุย เด็กๆมาเริ่มกันเลยจ้าอยู่กับลักกี้ ลักกี้ Lucky King รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อยู่กับมิสเตอร์เทเชอร์ฟอร์จูนบัดไดมีฮีบงับงับบัดไดมีฮีบงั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 บเริ่มละ ช่วงนี้เล่นเกมแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ปวดหัว แค่ดูสถานการณ์ชายแดนก็ปวดหัวแล้ว เราอะไรเล่นเกมแบบเบาสมองมั่งนะคะ อยู่กับ Lucky King ค่ะรับชมเพื่อความบันเทิงนะลูกเล่นมีได้มีเสียมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นไม่ต้องเล่นตามดูเฉยๆ ส่วนอีพวกที่ห้ามตัวเองไม่ได้มันคันเหลือเกินแม่ มึงก็ไปกดเอานะ เพราะกูเตือนมึงแล้วมึงไม่ฟังกู แถวๆช่องคอมเมนต์นั่น รู้จักได้รู้จักเอารู้จักเลิกนะเล่นมันมีได้มีเสียนะลูก แล้วก็บอกอยู่ว่าไม่ให้เล่น เล่นที่ที่มันถอนได้ได้แล้วต้องเอา เวลากูโดนแดกกูก็ลงให้ดูอยู่นี่ กูน่ะไม่ขายฝันหรอก เวลามันแดกก็คือมันแดก ไม่เตือนแล้วขี้เกียจ ที่ยังเล่นอยู่ Lucky King มันไม่มีปัญหากับกูแค่นั้น ก็ถอนได้ปกตินะ ปั๊บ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  ตอแหล สัญชาติเขมรสันดานเขมร ตอแหลโคตรเก่งตอแหลอีสะตอแหลจริง ด่าขนาดนี้ยังไม่คิดจะฮึดสู้ ดูอีนางมารีโสเจตาสิ ด่ามันตอแหลมันก็ ไม่สนใจ หรือเราควรจะตั้งชื่ออีงับงับนี่ว่าอีมารี ให้มันเป็นประวัติศาสตร์ชาติมันไปเลยว่า เกมนี้ชื่อน้องมารี ตอนแรกโคตรเก่งอ่ะ สิเอากราฟโกเต้ โอ้โห ทองน้อยอย่าเพิ่งกวนยายนะครับ เต้าหลานรักของยาย ไม่รักใครมากกว่าใครหรอกลูกก็เป็นหลานเหมือนกันยายก็รักเหมือนกันแหละ โอ้ พอมีตัวคูณปั๊บหยุดปุ๊บอะไรเอ่ย เฮ โอระ ปั๊บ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 อีดอกทอง เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว เออ มันหลอกกูกี่รอบแล้วเอ่ยฮัลโหลเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรก่อนโอระระระ มงกุฎขี่กันไหมล่ะ มีตัวคูณสวยๆไม่ถูกหาเข้าไปหรอก อย่างน้อยถูกจนคืนทุนก็ยังดี เอ๊ะได้เหรียญเงินไหมได้สิใช่ไหม ปั๊บโอ้ยหยุด ทองน้อยมึงน่ะมันหาเรื่อง พี่มึงเขานอนอยู่ดีๆมึงน่ะมันหาเรื่อง ไอ้แมวกังฉิน ปกติพี่ไก่มึงเขาไม่เคยทำอะไรใครเลยนะ มึงน่ะมันกังฉิน เก่งกับพี่กับน้อง กุกกุกยายไม่ได้ดุหนูลูกเจ้ากักกักกุกกุก ปั๊บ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 อ้าว แต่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  เฮ เฮ โฮระ ถุงครับถุงถุงถุง ถูกเหรียญต่อเหรียญปากผี โฮระระระ ยีฮ่าอีแก้วปิ้งไก่มาแล้วจ้าแม่อุ้ยได้อยู่นะแม่เลิศ แต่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 ใกล้เคียงจุดคุ้มทุนแต่ถามว่า ยัง ยังอีก ยังไม่ถูกให้กูอีก ครั้งสุดท้ายเลขที่ออก ใกล้เคียงจุดคุ้มทุนครับเราจะถอยหมอนกลับไปที่ห้าสิบหกสิบอยู่แถวๆตรงนั้นนะฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยกระโดดขึ้นมาใหม่สวมวิญญาณเขตตาปาดท่านหนึ่ง มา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  เต่าทอง นตท เจ้าเต่าทองของยาย เต้าตัวเย็กของยาย ไม่เอาอะไรมายายเปิดให้ โอ้ย มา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  ตัวเล็กไปไหมลูกไปไหมครับ หรือจะอยู่ยาย ไอ้กังฉินเป็นเพราะมึงคนเดียวคนอื่นเขาไม่อยู่ด้วยแล้ว ใกล้เคียงจุดคุ้มทุนนะฮะรอบแรก ถามว่าจะมีรอบสองไหมกูก็ไม่รู้อีเฮียนี่มันเดาใจยาก โคระ เหรียญทองครับ ยังไม่อยู่ในจุดคุ้มทุนระบุขึ้นไปต่ออยู่กับ Luckyking ชัวร์นะชัวร์แน่ถอนได้แน่แต่แว่ มันจะแตกไหมอะ ได้แล้วเอานะลูกปั๊บปั๊บ เฮ้ยปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บปะดาปั๊บปาปั๊บปั๊บปั๊บปะดาปะดาปั๊บปา ปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยยี่สิบ อยากได้คุณอันนี้จัง อีสัตว์ แปดตรวจมาแล้วจ้าบับขอให้นั่น คำสามีดา กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุนที่เหลือกำไรล้วนๆกับคูณสิบครับ อยู่กับลากีแล้วเอ้ยได้เหรียญทองคูณอีกเจ็ด แล้วได้ทองข้างบนไหมทองข้างบนทองข้างบนได้เด้ มันต้องได้เด้ครับ บับขอให้นั่นคูณสิบเจ็ด ทองขี่กันเออ รูดเงินต่อ ถูกอีแก้วปิ้งไก่ต่อ โฮราถูกอีเหรียญต่อไปคูณสิบเก้า แล้วได้อีแก้วปิ้งไก่ต่อ ทองขี่กันสามเหรียญไปเลยลูก เอ้ยคูณห้าสิบ เงินค่ะ โอ้ยสุดพลังฤทธิ์เดช บับขอให้นั่น ไม่ชูกาแดดดีหมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกก็อยากจะบอกให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยอะ บับอยู่แล้วพอคูณหกสิบเก้าครับผม ตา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 ดาตาดาตาตา ทาทาทาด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 า ยี่ห้า ลาวินสเลดซ่อนลา อยู่ทำหาอะไรล่ะครับ ไปสิฝากด้วยนะ Luckyking แตกแล้ว ทอนนะลูก อย่ายืนอยู่ให้มันแดก ไปหนีเลิศบาย